เตรียมนะครับ มาจะเริ่มแล้วครับผมว้ายขอเสียงเป็นนี่ไม่ทันแล้วเขาต้องเริ่มเขาต้องคุยแผนกันแล้วครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ แล้วตอนนี้ภาพจัดมาที่ Just Kidding ปานามาฮะ โอ้แล้วมีหนามเตยยูซี่ครับโหทางด้าน player เซอร์นี่น่าสนใจมากครับ Just Kidding หนามเตยมิสฟอร์ดไคสโลเฉินหลงซัมเมอร์ออยสมิธลูนเมลเจคอบ แล้วก็ใครวะเออนั่นแหละ แล้วก็มีสโนครับ แล้วก็มีลาร์ดนั่นเองฮะตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนเอาออกไงวะเอ้ยออกดิ ภาพจับมาที่มุมสูงก่อนเลยครับ ตอนนี้เหมือนเซอร์โฟกัสตรงกลางเป็นหลักและมีโซนย่อยครับ โซนป่วนวิ่งอ้อมมาแล้วครับโฮปโฮปจูลี่เหมือนโซนป่วนจะวิ่งอ้อมมาล้วงด้านหลังนะครับ เราจับตาดูที่โซนป่วนดีกว่าครับ ตอนนี้โฮปโฮปจะทำได้หรือเปล่าครับโฮปล้วงลงมาแบบนี้มองไม่เห็นกำแพงบางเหมือนโฮปโดนยิงล่วงลงไปครับ อุ้ย เหมือนโซนป่วนของเซอร์ทำได้ดีกว่า แล้วตอนนี้เซอร์ขึ้นนำสิบสามต่อห้าครับ กลาง fight ก็ชนะครับ โซนป่วนก็เข้ามาป่วนข้างหลังจนปืนไม่ได้เล่นฮะ มาดูมุมของแม็กครับ แม็กโดนวัดล้วงล่วงลงไปแล้วครับ เฟรมหิวโซวัดลงไปครับ แต่ซัมเมอร์มาเอาให้ตรงนี้เหมือนสาม สี่ หนึ่งเลยครับ เฟรมไม่น่ารอดแล้วนะ ไม่รอดครับเฟรม ยังไงก็ไม่รอดครับทรงนี้ เรียบร้อยครับ เฟรมล่วงไปแล้วครับ กลาง fight เป็นของเซอร์เต็มๆเลยฮะ MRK ล้มค่อนข้างไวครับ สกอร์อยู่ที่ยี่สิบสี่ต่อเจ็ดนะ แล้ววัดเข้ามาแบบนี้ตอนนี้กลาง fight รีไม่ขึ้นแล้วด้วยครับ MRK พยายามจะกด buff สู้ครับ แต่ว่า buff ไม่ไหวแล้วโดนอีโมไปอีกหนึ่งคนครับ โอ้ยเก็บกันยับครับตอนนี้เซอร์โทมัสเหมือนจะปล่อยจอยแล้วหรือเปล่าครับ โทมัสก็ไม่ยิงไม่กดแล้วครับ ปล่อยเพื่อนไล่ปิดไล่ตีไล่ชุบไปครับ ข้างหลังก็เก็บไปอีกครับ ซิมกับผัดไทยครับ ช่วยกันยกช่วยกันเก็บครับ ยังไงครับซิมซ้ำซิมซ้ำโกโก้ และซิมปล่อยให้ผัดไทยเล่นนะฮะ ผัดไทยบอกขอซ้ำก่อน ผัดไทยซ้ำหน่อย และเพื่อนปูซีเกมบุกเข้ามาอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีหูแต่ผัดไทย trade trade ให้ครับโคตรสวย อูตอนนี้กลาง fight นัวกันชัดครับ เอาลงเร็วมากๆครับ เซอร์ ผมว่า จากที่เขาซ้อมมา มันแสดงผลออกมาส่วนหนึ่งคือ เขาชินรูปแบบการเล่น เขาชินสนาม ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว เพราะว่าทำมันบ่อยๆ เหมือนเราทำอะไรซ้ำๆ ซ้ำๆ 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 จนทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว แต่สมมติว่าเราไม่ได้ทำมันบ่อยๆ มันก็จะช้า มันก็จะช้า มันก็จะไม่ชินนะผมว่ามันเป็น feel นั้นเลยนะ มันเป็น feel นั้นเลยนะ ไอ้เก่งอีกเรื่องนึงนะ เก่งส่วนเก่ง เก่งส่วนเก่ง แต่ผมบอกเลยว่ามีอาการไม่ไม่หมูนะไม่หมูนะ
ปืนหายครับปืนหาย
ปืนหายรีห้องก่อนรีห้องหน่อย
ปืนหายครับ
และรีมาแล้วครับ ตอนนี้ score kill ครับ ทางด้านของ MRK ครับ kill ยังน้อยอยู่นะ เป็นทางด้านของรีไวครับสอง kill หนึ่ง death ฮะ แล้วก็มีทางด้านของพายุครับสี่ kill สอง death หนึ่งรีไวครับ พายุนี่ top player คนหนึ่งเลยนะ ผมพูดเลย ทางด้านของเซอร์ครับ เป็น Just Kidding สาม kill ศูนย์ death ศูนย์ revive ฮะ จูลี่สี่ kill ศูนย์ death ศูนย์ revive ครับโอเว่นสี่ kill ศูนย์ death ศูนย์ revive ครับโอ้ยมันแย่งกันผัดกัน kill แย่งกัน kill น่าดูนะฮะเซอร์และตอนนี้ผมขออนุญาตจับมาที่จัสคิดดิ้งแล้วกันครับเนื่องจากเขาอยู่กลางสนามครับและเหมือนจัสคิดดิ้งเข้าไป trade แล้วเซอร์กด buff มาแบบนี้ครับรีเลือดรีเกาะจัสคิดดิ้งไม่โดนครับหัวยังแข็งอยู่แล้วเหวี่ยงเสี่ยงโชคเข้าไปทีนึงกลาง fight นวลเนียโซเซียจัสคิดดิ้งล่วงไปแล้วฮะ เอาแล้วครับเหมือนตอนนี้เซอร์เสียเปรียบครับมีอาการนำอยู่แปดต่อสามครับเหมือนจะกลืนครับมีอาการเหมือนจะกลืนครับแบบนี้เซอร์กลาง fight ล้มเยอะมากเลยครับแมนนี่ก็ล้มฮะเฉินหลงก็ล้มครับและน้ำเตยก็ล่วงไปอีกครับอุ้ยมีอาการมาแล้วฮะเจ็ดสิบเอ็ดต่อเจ็ดครับแต่ยังสูสีอยู่นั้นสิบสี่ต่อเจ็ดครับนำอยู่เจ็ดตัวเท่านั้นนะแต่ในสนามเซอร์เหลืออยู่สิบสามชีวิตครับมีอาการขึ้นนำสุดๆอยู่ที่แปดตัวตอนนี้สิบแปดต่อสิบเอ็ดแล้วฮะและเหมือนปืนของเซอร์ทำได้ดีพยายามจะแก้ fight ครับกลืนได้หรือเปล่ามีอาการยังไงมีอาการกลืนได้หรือเปล่าฮะเป็นโทมัสครับที่จุกปีนอยู่แล้วตอนนี้ต้องยิงช่วยเพื่อนต้องยิง refight ให้ครับซีเกมก็มาซ้ำมาเก็บครับเล่นคู่กับทางด้านโทมัสแต่โทมัสโดน stealth kill อย่างนี้อีโมหรือเปล่าเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมอูโทมัสไม่ตายฮะอูหลวงพ่ออะไรเอ่ย อูหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย อูสองมีดครับเหมือนไปแย่งกันอีโมครับและเมลต้องซ้ำโทมัสแล้วครับสกอร์ตอนนี้สิบแปด สิบเก้าต่อยี่สิบห้าครับเซอร์กลับขึ้นมาได้ฮะ เซอร์ยังไงฮะโกงความตายหรือเปล่าครับยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบหกครับในสนามมีสิบหก สิบเจ็ดคนสิบแปดคนสูสีกันครับในสนามมีเท่ากันแล้วครับในสนามเท่ากันแล้วครับแต่สกอร์นำอยู่เจ็ดตัวเท่านั้นนะแปดตัวละเก้าตัวแล้วฮะอุ้ยเซอร์กลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหมยังไงไม่ไม่ไม่น่าไหวนะอย่างนี้ไม่น่าไหวนะสามสิบสามต่อยี่สิบสอง สามสิบสามต่อยี่สิบสี่ครับในสนามมีอาการยืนครบครับมีอาการยืนยี่สิบห้าคนครบนะตอนนี้เซอร์ยังกระจัดกระจายล้มอยู่ครับกลางสนามมีเดฟมี โอเว่นมีเฉินหลงครับและเฉินหลงตอนนี้ล่วงไปแล้วครับเฉินหลงอูเฉินหลงโดนทางด้านของเจคอบครับอุ้ยมีอาการวันนี้มานะรอบนี้มานะจะปิดตัวชุบทางด้านของโอเว่นได้หรือเปล่าครับมีอาการครับคุยกันคุยกันดีๆคุยดีๆมีอาการยังไงมีอาการยังไงแต่โอเว่นเอาให้แล้วโอเว่นล่วงไปแล้วครับโดนลุกไปครับแต่เซอร์ครับรีไม่อยู่จริงๆฮะ กำลังจะเอาโฮปขึ้นมาครับไคเซอร์ครับไคเซอร์กำลังจะเอาโฮปขึ้นมาครับและตอนนี้เหมือนเซอร์จะมีในสนามค่อนข้างน้อยครับ เอาเป็นเหมือนเป็นเซอร์นำแล้วครับเซอร์นำทางด้านของ player ในสนามแล้วนะสิบเก้าต่อสิบหกครับแต่สกอร์ยังตามอยู่ฮะสกอร์ยังตามอยู่ครับ ถ้าเซอร์อยากชนะต้องเก็บให้หมดฮะเพราะถ้าหมดเวลาด้วยสกอร์นี้มีอาการจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนครับทำได้หรือเปล่าครับและแมนนี่เหมือนพยายามจะเอาเพื่อนมาชุบครับแต่ไลเกอร์วัดได้หมดบอกว่าเดี๋ยวชุบให้ครับแมนนี่ไปเล่นได้เลยฮะแมนนี่เปลี่ยนอาวุธแล้วครับเหมือนมั่นใจต้องไล่ปิดแล้วครับแมนนี่เลือกที่จะใช้เอาแล้วแมนนี่โดนล่วงไปแล้วครับ โอโกโก้ตีล่วงไปครับเฉินหลงเอาให้หรือเปล่าครับที่เฉินหลง trade ให้ฮะและเฉินหลงขวาแมนนี่ขึ้นมาแล้วครับไม่ปล่อยให้นอนเหงาแน่นอนโอ้โหตอนนี้แม่งสูสีมากๆเลยครับสี่สิบเก้าต่อห้าสิบเอ็ด ห้าสิบต่อห้าสิบเอ็ดฮะห้าสิบเอ็ดต่อห้าสิบเอ็ดครับในสนามเซอร์นำอยู่ยี่สิบชีวิตครับห้าสิบสามต่อห้าสิบเอ็ดฮะ ยังไงฮะเจ็ด หกชีวิตเท่านั้นครับสำหรับมีอาการครับเซอร์ปิดได้หมดหรือเปล่าครับแต่สกอร์นำแล้วอย่างนี้ไม่น่าเป็นห่วงแล้วฮะหกคนของมีอาการครับเหมือนกลืนไม่ลงครับมีอาการตอนนี้กลับมาเป็นฝ่ายแย่แทนแล้วครับมีอาการกลับมาเป็นฝ่ายแย่แทนแล้วครับเหลือห้าชีวิตแล้วฮะมีอาการถ้าไม่รีจังหวะนี้เหนื่อยแน่นอนฮะ อูเหลือสามท่านเท่านั้นครับในสนาม อูถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วครับ เหลือสองท่านแล้วครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยฮะและอีโมไปเรียบร้อยครับ และมีชุบเกิดมาบ้างฮะตอนนี้โอ้โหเหมือนฝูงปลาสวาย <laughs> กินเหยื่อตอนนี้ โอ้โดนฝูงปลาสวายแบบนี้กับท่านสุดท้ายแล้วครับ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับ ขอแสดงความยินดีกับเซอร์ด้วยครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ สองศูนย์ฮะ เป็นไปได้ครับ ไม่น่าเชื่อฮะ อุกลับมันล่วงไปหมดแล้วนะ ต้องบอกว่าล่วงไปเหลือสิบกว่าๆแล้ว เหลือสิบกว่าๆแล้ว สกอร์เขาก็นำไปสิบกว่าตัวแล้ว ไม่น่าเชื่อครับ มาดู kill กันดีกว่าครับ ตอนนี้เป็นไฮนะครับไฮสิบ kill สอง death ห้า revive ครับจัสซิดดิ้งเจ็ด kill สอง death สอง revive ครับโอ้ดูไม่ทันมันจบเร็วซะเหลือเกินนะ
ขอบคุณครับครับ
โอ้มัน
ครับ
มันมันมันเป็นไปได้ครับผมเอ้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ครับ โอ้โห มัน มัน มันเป็นอะไรที่เหมือนจะโดนไปแล้ว แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ปืนยิงแก้กันไปแก้กันมาแล้วก็ ชุบกลับขึ้นมาได้แบบนี้นะ โอ้โห ก็ถือว่ามันมันมาก ๆ เลยครับ แมตช์เมื่อสักครู่นี้ มันมันมาก ๆ เลยเป็น match of the day ได้เลยนะ เร็วมากกำลังมันไปเลย พอแล้วหายใจไม่ทันแล้วครับ อย่าเร็วกว่านี้เลยครับ หายใจไม่ทันจริงๆฮะ โกงความไทยของจริงขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณขอบคุณมากมากขอบคุณแม่แม่เซอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด follow ไว้ให้ด้วยนะครับ